สวัสดีครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่รักการปลูกต้นไม้ด้วยกันทุกท่านนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เมล็ดต้นสะเหลาที่เก็บมาจากข้างถนนในวันนั้น แกะเปลือกเลยครับ และนำเมล็ดโรยลงดิน และโรยด้วยดินอีกชั้นหนึ่ง ต่อจากนี้ก็รดน้ำนะครับ การเพาะเมล็ดนั้นมีด้วยกันหลายวิธีนะครับ แต่สำหรับช่วงเวลานี้ด้วยภารกิจนู่นนี่นั่นทำให้ผมมีเวลาไม่มากนะครับ ก็เลย นำเสนอวิธีการเพาะแบบ ง่ายๆเลยครับ โรยด้วยดินอีกชั้นหนึ่งนะครับ ต่อจากนี้ก็รดน้ำ ขอให้เพื่อนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ด้วยกันทุกท่านนะจ๊ะ คาดหวังว่าต้นไม้ที่ผมปลูกจะเป็นทุกลมหายใจของเพื่อนๆได้หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปนะครับขอบพระคุณครับ